ตายสิ งั้นก็ไปกันเถอะ ชื่อของฉันคือฮิงาชิคาตะโจสึเกะ ส่วนชื่อสแตนคือ Crazy Diamond ถึงระยะการปล่อยหมัดจะสั้น แต่ก็ไม่ได้มีความเร็วระดับเต่าคลาน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนแกนะปีหนึ่งห้องบี ฮิงาชิคาตะโจสึเกะครับ เฮ้ย เอรุ่นพี่ คนที่บังอาจมาล้อเลียนทรงผมจนทำให้ฉันโกรธ จะใครหน้าไหนก็อภัยให้ไม่ได้ทั้งนั้น มาล้อเลียนว่าทรงผมฉันเหมือนฝอยขัดหม้อใช่ไหม เป็นเพราะแกแท้ๆเลย ฉันที่ไม่อยากจับเต่าเลยต้องจับมันซะได้ แล้วแบบนี้แกจะรับผิดชอบยังไงล่ะฮะ นี่แก เมื่อกี้บอกว่าทรงผมของฉันมันเหมือนกับอะไรนะ ถ้ามีคนมาดูหมิ่นทรงผมที่ภาคภูมิใจฉันจะของขึ้นจนทนไม่ได้ เรียกได้ว่าปรี๊ดแตกขั้นสุด เรื่องนั้นก็คงไม่ได้หรอกครับ เพราะพวกเราคงจะหนีออกไปจากที่นี่ไม่ได้แล้วล่ะ มันเจาะรูบนฝ้าเพดานเอาไว้แล้วตั้งหลายรู ชั้นสองก็ไม่ต่างกัน แล้วยิ่งออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ด้วย ก็แปลว่าเข้าตาจนแบบเจ๋งเป้งสุดๆ นี่แหละที่เรียกว่าเจ๋งเป้งไปเลย กับไอ้สารเลวพันนี้มันต้องเปลี่ยนให้เป็นหินแบบเจ๋งเป้งขนาดนี้สิ ถึงจะสาแก่ใจ ถามอะไรโง่ๆไปได้ทำไมเข้าไปในบ้าน แบบนั้นก็ซัดหน้าแกแล้วรักษาแผลให้โคอิจิไม่ได้สิวะ แล้วนี่กระเด็นไปอยู่ที่ไหนของแกวะเนี่ย โผล่หัวออกมาสิวะไอ้เบิร์ก ไปมุดหัวอยู่ที่ไหนวะ ออกมาสิเว้ยออกมาแน่ ถ้ามาดูหมิ่นทรงผมก็ไม่ต้องคุยกันแล้ว ไม่ว่าใครหน้าไหนฉันก็ไม่สนทั้งนั้น แล้วถ้าใครมาหยามกันฉันก็ไม่ไว้หน้ามันแน่ เพราะเท่ากับเป็นการหยามคนคนนั้นด้วยไงเล่า ตรงนั้นเองสินะไอ้นักเขียนเฮงซวย ฉันยังตื้บแกไม่สาแก่ใจเลยนะเว้ย พวกเราไม่ได้กลัวแกแม้แต่นิดเดียวนะไอ้หอยเป็ดเอ้ย
ถ้าอย่างนั้นแกก็รีบไปลงนรกคนเดียวเลยไป ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เจ้าบื้อนั่นดูเงียบๆแต่ว่าฟิวขาดง่ายมากเลย ไม่รู้ได้นิสัยแบบนี้มาจากใคร ยังไงในใจลึกๆของเจ้านั่นก็ยังมีความอ่อนโยน คงไม่เป็นไรแล้วค่ะ โจเซฟ ในที่สุดก็กลับมาหาฉันแล้วสินะโจเซฟ ฉันรอคุณกลับมาตั้งนานเลยคุณก็กลับมาหาฉันในเวลาแบบนี้โจเซฟ รัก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 
แหมสงสัยคงจะจับไม่ได้หรอกก็นั่นลูกสาวฉันนี่นะแต่ก็นะนายเองก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยไม่ใช่เหรอแถมยังเรียกลูกสาวคนอื่นว่ายายป้าอีกด้วย ครั้งนี้จะปล่อยไปก่อนแล้วกันยังไงก็ระวังตัวไว้ด้วยนะโอ้ คุณยายมุราคามิไม่เป็นไรนะครับนี่ครับกระเป๋าของคุณแล้วโจซึเกะเป็นไงบ้าง วันนี้ปฐมนิเทศนี่นะคงไม่ได้ทำอะไรไม่ดีหรอกใช่ไหมแม่ไอ้หลานเบื่อเอ้ยนี่มันปืนของเคต่างหากเล่า <laughs> กลัวใหญ่เลยนะแข่งหลอกกันให้เหวอสัปดาห์นี้ตานำไปก่อนแล้วแต้มหนึ่งเรื่องนี้ตาก็จะยินมาเหมือนกันตาว่าตาได้กลิ่นคดีอะไรบางอย่างตุโตขึ้นมาเลย
โอ้อย่างนั้นเหรอผู้ใช้สแตนนี่เองคงลำบากน่าดูอีกอย่างหนึ่งนะโอโซมาสึคุงฉันหาไม่ทำไม่เจอเธอช่วยฉันหาให้หน่อยได้ไหมโจซึเกะเขาได้พูดอะไรถึงฉันคนที่ทิ้งเขาไว้ทุกคนเดียวถึง16 ปีโดยที่ไม่รู้ว่าเขา มีตัวตนอยู่ด้วยบ้างไหม โจสุเกะคุงมีผู้ใช้สแตนอยู่แถวนี้ด้วยล่ะเด็กทารกไงล่ะมีเด็กทารกเปลือยล่อนจอนอยู่ตรงนี้พอสัมผัสแล้วก็รู้เลยเด็กนี่ตัวโปร่งใส ฉันก็แค่อยากทำเท่ต่อหน้าเธอก็เท่านั้นเองแหละ
ชื่อของผมคือฮิโรเซโคอิจิที่จริงไม่จำเป็นต้องจำชื่อผมก็ได้แต่ว่าวันเปิดภาคเรียนวันแรกทำให้ผมตื่นเต้นสุดๆนะน่ากลัวจัง ฮะไม่เป็นไรนะครับเพราะคนพวกนั้นขึ้นรถบัสคนละคันกับคุณน่ะจำได้ว่าฉันหัวติดประตูแล้วก็เอาไม่ออกหลังจากนั้นฉันก็ ที่นี่มันที่ไหนทุกอย่างมันกลายเป็นแบบนี้ก็เพราะฉันไม่ชัดเจนเองนั่นแหละชัวร์เลยดังนั้นฉันจะไปพูดกับเธอให้ชัดเจนว่าฉันไม่ได้คิดอะไรกับเธอเลยช่วยเลิกตามตอแยฉันสักที
ไม่ฉันต้องวิ่งหนีหางจุกตูดแบบอ้อนวอนร้องขอพระเจ้าให้ช่วยเพราะกลัวตายเสียดายชีวิตกับอีกแค่อีกฝ่ายเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่กำลังลอยนวลด้วย มันต้องกลับกันตั้งหากนี่มันไม่ใช่เวลามากลัวแล้วคนที่กลัวจะต้องหนีหางจุกตูดคือแกตั้งหาก ไอ้ฆาตกรสารเลว
แม้แต่ไอ้กระจอกปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมยังสามารถหาทางรู้ชื่อจริงของแกได้เลย
แกมันก็แค่โง่หลงตัวเองฉันจะตั้งตารอคอยการมาของแกอยู่ที่โลกหน้าก็แล้วกัน